สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่ห้องเย็นธรรมธุรกิจนะคะ ก็ตอนนี้เราจะพาเข้าไปดูพืชผักที่เราเพิ่งรับเข้ามานะคะ ที่นี่นะที่ได้จากคนปลูกนอกเมืองทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นที่ เชียงใหม่ค่ะยโสธรบุรีรัมย์เพชรบูรณ์น่านนะซึ่งส่งเข้ามากันเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็คือที่ห้องเย็นธรรมธุรกิจของเราที่อยู่พญาสุเรน35นะคะ ก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะก็จะมีพืชผักเนี่ยเข้ามาเยอะมากแล้วก็สวยมากบอกเลยนะคะแล้วก็เยอะมากๆจริงๆนะคะก็เดี๋ยวเลยว่าจะพาไปดูกันแล้วก็ ให้เห็นพืชผักทั้งหลายนะก่อนที่จะนำเข้าไปสู่ที่ตลาดนัดธรรมชาติเอ่ยนะคะวันเสาร์อาทิตย์ที่จะเปิด 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะแล้วก็ที่ไหนนะที่ร้านยักษ์กะโจนที่สัมมกรเอ่ยที่บรรทัดทองเอ่ยที่รุ่งอรุณเอ่ยนะคะทั้ง3สาขาแล้วก็ที่จะไปกับรถธรรมธุรกิจด้วยนะคะใครที่ได้รับนัดหมายแล้วก็เตรียมพบกันได้นะเราจะไปถึงหน้าบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ออกมาตั้งหลักตรงด้านนอกก่อนนะคะอันนี้ก็จะเห็นความแอบรกๆหน่อยก็คลังนะเป็นคลังกลางของธรรมธุรกิจเรานะคะก็อยู่พญาสุเรน35อันนี้ได้ยินเสียงกันหรือเปล่าคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมภาพชัดเจนไหมบอกกันได้นะคะ เดี๋ยว เราจะได้พาเข้าไปชมข้างในกันเพราะข้างในเนี่ยอากาศจะเย็นหน่อยนะคะแล้วก็เหมือนสัญญาณเนี่ยก็ จะลดลงสัญญาณภาพเสียงอาจจะลดลงบ้างนะก็เดี๋ยวต้องคอยดูเป็นระยะระยะว่ายังมันสามารถ ได้ยินชัดหรือเปล่าอ๋อเสียงเบาใช่ไหมคะอาจจะเป็นเพราะว่าใส่แมสด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงตอนเดินเนี่ย เดี๋ยวจะพา มีคนบอกว่าเสียงเบาคนหนึ่งบอกชัดเจนเย่ <laughs> เชื่ออ๋อมีคนทั้งบอกว่าเสียงเบาทั้งชัดเจนโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูเลยดีกว่านะคะ ติ้ง กับกล้อง โอเคค่ะ นี่นะคะก็อยู่กันที่ ด้านนอกของห้องเย็นกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวอาจจะถอดแมสนิดนึงนะคะจะได้ เสียงดังชัดขึ้นอีกหน่อยนะคะ ค่ะ มีมะเขือเทศพันท้อไหมโอ้ทำไมรู้อะคะว่ารอบนี้มา โอ้หายไปนานค่ะก็พอเริ่มอากาศเย็นก็มะเขือเทศมาแต่ว่ายังไม่เยอะนักค่ะประมาณ10กิโลค่ะนะคะแล้วก็เราจะกระจายไปตามที่ต่างๆด้วยมาจากทางเพชรบูรณ์ค่ะ อันนี้คุณเจริญทักเข้ามาแล้วก็มีคุณ ไอซอร่าถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะใช่ไหมเสียงบอกเสียงเบาคุณเจริญคุณพิษศินีภาพเสียงชัดเจนคุณกุ้งกิ้งบอกว่าเสียงเบาคุณไอซอร่าบอกเป็นคนที่ถามถึงมะเขือเทศโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันโอ้โหให้เห็นภาพข้างนอกอยู่ตั้งนานพอเข้าข้างในแล้วก็เนี่ยค่ะ นี่นะคะเป็นห้องเย็นทำธุรกิจเรานี่ก็เป็นอาสาทั้งหลายที่ช่วยงานกันตรงนี้นะคะเพราะว่า ของมาเยอะมากจริงๆนะคะมีทั้งชายหนุ่มหญิงสาวอาสาเรานะคะนี่ก็ ผักโซนอีสานมาตั้งแต่เมื่อวานผักโซนเหนือมาวันนี้นะคะภายในห้องนี้จะเห็นเป็นทั้งพืชผักผลไม้แล้วก็พวกผลิตภัณฑ์แปรรูปนะข้าวนะแล้วก็พวกผลิตภัณฑ์แปรรูปทั้งหลายนะคะ นี่ก็เขากำลังคัดตัดแต่งแล้วก็จัดแยกประเภทต่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเราพาลองไปเดินดูคร่าวๆแล้วรอบนี้นี่แบบโอ้ของเยอะมากจริงๆนะนี่ขนาดดูโพยนี่แบบโอ้ เฉพาะของอีสานเนี่ยก็ประมาณตันกว่าๆแล้วค่ะภาคเหนือเนี่ยน่าจะเป็นโหไม่ต่ำกว่าเป็นตันค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมแล้วน่าจะ2ตันขึ้นค่ะคือประมาณ 2,000 กิโลขึ้นนะฮะ โอเคเยอะมากๆแล้วก็ผักสวยมากผักสวยจริงๆนะ มีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราลองเดินดูหน้าตาเขาเลยดีกว่านะฮะ อย่างที่เห็นตรงนี้นะอันแน่ๆคือกล้วยค่ะกล้วยนี่มากันพึบพับมากนะคะกล้วยนี่เฉพาะโซนเหนือนี่ก็50กว่าหวีเข้าไปแล้วค่ะนะคะยังไม่นับรวมอีสาน นี่เขาก็กล้วยแบบอวบๆมาเลยนะคะ เนี่ยกล้วยน้ำว้ากล้วยเบานะ แล้วก็เขามีอะไรมาอีกนะโอ้โหนี่กล้วยอันนี้อวบมากเลย นี่แบบประมาณหวีเดียวนี่เต็มจอค่ะนะแล้วข้างๆเขานี่คือพวกอะไรนะมันค่ะ นะซึ่งมันมีทั้งแบบมันสีขาวมันสีม่วงโอ้ดีจัง นะแล้วก็มีขมิ้นชันมาด้วยค่ะนะคะอยู่ข้างกัน นะคะส่วนนี้ค่ะโอ้โหสวยมาก มะละกอสุกค่ะแบบโหสีแบบเหลืองทองมาเลยอ่ะ นี่นะคะ อันนี้เนี่ยดูไว้เลยนะเตรียมเจอกันได้เลยนะเตรียมพบกับผลผลิตจากธรรมชาติเหล่านี้ได้เลยนี่แค่บางส่วนเดี๋ยวเราพาดูกันเรื่อยๆนะตรงนี้ค่ะนี่เขามีปิดไว้หน่อยนะก็นี่เลย ฟักทองค่ะ มี เพื่อนพี่น้องเราก็มีแบบทักมาแบบโอ้ชอบฟักทองแบบมันหนึบ มันอร่อยมันหวานดีแต่มักจะเจอลูกใหญ่ เราก็เลยบอกคุณปู่เหมือนกันค่ะว่าพอจะมีเล็กๆมาบ้างไหมช่วยส่งมาบ้างนี่ก็นี่เลยค่ะ สวยเลยรอบนี้ลูกไม่ใหญ่เกินไปด้วยนะคะก็มีแจมแจมมานะก็มีลูกเล็กลูกใหญ่แจมแซมแซมกันไปนะคะ แล้วก็เห็นผิวขรุขระแบบนี้นะคะนี่เขาเรียกว่าพันธุ์คางคกค่ะซึ่งแบบว่าโห ยิ่งขรุขระนะคะยิ่งน่าเกลียดน่าเกลียดนะยิ่งอร่อย จริงๆแบบเนื้อเขาจะแบบโอ้โหเหนียวแบบหนึบเนื้อแน่นเนี่ยนะที่สำคัญก็หวานนะและรอบนี้มีนี่มาด้วยค่ะทรงแปลกๆค่ะใครที่ชอบแบบว่าพันธุ์แปลกๆนะนี่น่ารักด้วย อันนี้เขาเรียกฟักทองข้าวตอกนะอันนี้เรียกตามทางคนปลูกเขาเรียกนะคะ หรือบางทีที่เห็นอ๋อนี่ฟักทองข้าวตอกโอเคนี่น่ารักมากมาประมาณ5โล6โลเนี่ยค่ะนะคะ ส่วนใครที่ติดใจฟักทองทรงระฆังนะคะ โอ้โหมีลูกค้าซื้อไปนะติดใจกันเป็นแถวไม่ยังไม่มาอีกเลยค่ะนะคะมีจำกัดจริงๆนะคะแต่นี้ฟักทองข้าวตอกนี่ก็จะมีจำกัดเหมือนกันมีประมาณ 5-6 โลเองนะคะ แต่ตรงนี้ค่ะถ้าแบบพันธุ์ basic แบบนี้นะคะแบบพื้นบ้านธรรมชาติแบบนี้เลยนี่ก็ นี่ค่ะพันธุ์คางคก เห็นความเป็นพันธุ์คางคกก็ไหมคะขรุขระมากนะคะเหมือนเลยเห็นไหมคะ แต่แบบนี้นะคะโห อร่อยนักแล อย่างเงี้ยสวยค่ะอย่างนี้ถือว่าสวยในแง่ที่เอาไปกินและอร่อยค่ะ นะส่วนใครอยากได้แบบประมาณแบบเล็กๆน่ารักนะรอบนี้ก็มีมานะคะ แค่ผ่านไป นี่แค่ฟักทองอ๋อรอบนี้มีหอมใหญ่มาด้วยแล้วค่ะนะคะหลังจากหายไปนาน นะคะคุณพิษินีถามถึงถั่วแดงถั่วเขียว ถั่วแดงยังไม่มาค่ะถั่วแดงนี่คุณภาพยังไม่ได้คนปลูกบอกยังไม่แห้งพอนะคะก็เลยไม่ได้ส่งมาแต่ว่าถั่วดำที่หายไปนานนี่มาแล้วมาตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วก็รอบนี้รู้สึกจะมีมาเติมอีกหน่อยนะคะก็ม่วงนะคะ เมื่อกี้พูดนะกันเรื่อยๆนะเพื่อเดี๋ยวแล้วก็เตรียมจัดนะที่จะนำไปส่ง ให้กับ จุดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดนัดธรรมชาติซึ่งเปิดวันเสาร์อาทิตย์ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะ อันนี้สัญญาณกลับมาใหม่นะขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะคะก็ห้องเย็นตรงนี้จะค่อนข้างเป็นจุดที่สัญญาณสะดุดบ่อยนิดนึงอาจจะเป็นเรื่องด้วยเรื่องของความเย็นอะไรต่างๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ นี่นะก็จะเห็นนี่ค่ะ ต่างๆที่เข้ามานะคะเมื่อกี้สัญญาณสะดุดไปเนาะแล้วกลับมาแล้วนะคะก็ แจ้งไว้ตรงนี้ค่ะนะคะก็สำหรับพืชผักที่เข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโซนเหนือกับอีสานซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ๆของเรานะช่วงนี้ ของทางใต้อ๋อทางใต้อันนี้แจ้งไว้ตรงนี้เลยทางใต้รอบนี้เดี๋ยวจะมีใบเหลียงมา100มัดค่ะจะส่ง ค่ะ รอบนี้นะคะมีสลัดมาเยอะมากนะคะผักสลัดเนี่ยถ้าใครชื่นชอบนะคะ เฉพาะโซนเหนือนี่ก็ประมาณ78กิโลค่ะซึ่งมีทั้งผักสลัดหลายๆพันธุ์ด้วยกันนะเพราะว่าทางดอยสะเมิงดูเหมือนเขาจะปลูกผักสลัดได้อย่างดีแล้วก็ ช่วงหลังๆนี้นะคะเราก็โอ้โห คัดสรรอย่างดีนะให้ผักเราเนี่ยได้แบบมีคุณภาพที่ดีนะแบบมีการเก็บรักษาอย่างดีก็ส่งรถขนส่งนะคะแบบเป็นห้องเย็นนะคะไปรับถึงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยผักนี่ก็ยังสวยสดงดงามอยู่นะจนมาถึงมือเราแล้วก็ไปถึงมือคนกินนะคะ ก็ ผักสลัดที่มีมาหลายๆพันนะไม่ว่าจะเป็น Green Cos Red Oak นะคะ Red Russell ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะ มีพันธุ์มูซุนะด้วยค่ะแปลกๆดีนะ Mini Cos Finlay Butterhead แล้วก็ Green Oak นะคะโอ้โห หลายสายพันธุ์มากๆนะรวมกันแล้วประมาณ70กว่าโลนี่เฉพาะของโซนเหนือนะคะถ้าโซนอีสานนี่โอ้โห นี่ก็ยิ่งสวยค่ะนะคะเพราะน้องอย่างน้องอุ้มกับ พี่ถานะคะน้องอุ้มที่ศูนย์เก้าดีบุรีรัมย์นะแล้วก็พี่ถาที่บ้านสีฐานนี่ก็เขาก็มีส่งเข้ามานะ บ้านสีฐานอาจจะไม่เยอะนักแต่ว่า ทางศูนย์เก้าดีบุรีรัมย์นะคะนี่ก็ประมาณ40กว่าโลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมแล้วนะคะผักสลัดนี่มาเป็น100กิโลเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่นชอบการกินสลัดนะคะจัดเลยค่ะเมนูต่างๆนะที่ใช้ผักสลัดนะเพราะจริงๆแล้วถ้าเก็บดีๆเนี่ยมันเก็บได้นานเหมือนกันนะ ห่อเข้าตู้เย็นนะอาจจะใช้เป็นพวกแบบใบตองหรือใส่ถุงเจาะรูนะคะแล้วเข้าตู้เย็นไว้นะเก็บได้นานเลยค่ะแล้วก็กินกับน้ำสลัดหรืออาจจะกินกับพวกอะไรเบอร์เกอร์เนาะ ได้เลยค่ะ มาประมาณ100โลแล้วก็แบบโอ้โหมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะเมื่อกี้ที่อ่านไปนะ Green Cos Red Oak Red Russell Musuna Mini Cos Finlay Butterhead Green Oak นะคะโอ้โหเยอะมาก นะแล้วก็มีอะไรนะพวกต้นหอมผักชีขึ้นช่ายนี่ก็กลับมาแล้วนะเมื่อหน้าหนาวนะก็พอถึงหน้าหนาวนี่เขาก็จะกลับมาแล้วก็มาเยอะหน่อยด้วยค่ะสวยด้วยนะคะ แล้วก็ มี ฟักแม้วมานะคะมีมะเขือยาวนะแล้วที่เยอะหน่อยก็มีผักกาดแม้วประมาณ22โลค่ะพริกหนุ่มนะคะก็มีมาด้วยกะหล่ำค่ะกะหล่ำใครชอบกินกะหล่ำผัดน้ำปลากะหล่ำอะไรนะทำจับฉ่ายกะหล่ำทำแกงจืดนะที่แบบเป็นหัวหัวนะอันนี้มาประมาณ77โลค่ะเฉพาะโซนเหนือ นะคะแต่ถ้าโซนอีสานด้วยค่ะกะหล่ำนะ กะหล่ำมาเท่าไหร่ โอ้80กว่าโลค่ะเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะกะหล่ำนะมาทั้งสองภาค ประมาณโอ้โหประมาณ100กว่าโลอีกเหมือนกันประมาณ150โลได้เพราะฉะนั้นเลือกกันแบบ สบายสบายเลยค่ะแล้วก็มีพวกกะหล่ำดอกมาด้วยนะคะ แล้วก็ที่เยอะๆแล้วก็แบบน่าสนใจคือผักกาดขาวด้วยค่ะนะคะ บอกเลยนะคะพวกผักพวกพืชผักที่แบบเป็นพวกหัวค่ะนะคะไม่ว่าจะกะหล่ำปลีผักกาดขาวนะคะคือถ้าได้กินแบบว่าไม่ใช่สารเคมีแบบนี้มันจะดีมากๆนะหรือเปิดไชเท้าอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะคือแบบโอ้โหกินกันแบบสบายใจจริงๆเพราะว่าการไม่ใช่สารเคมีนะคะแล้วแบบผักที่เป็นหัวเนี่ยคือเขาจะเก็บถ้าเป็นสารเคมีมันจะถูกเก็บในนั้นและการกินก็ทำให้แบบเป็นอันตรายกับสุขภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบไม่ใช่สารเคมีนะจะกินได้อย่างปลอดภัยมั่นใจนะคะจนถึงแบบข้างในเขาเลยนะคะที่เป็นหัวหัวแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอพืชผักแบบหัวแล้วไม่ใช่สารเคมีแนะนำต้องรีบซื้อจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เมื่อกี้เราแนะนำเป็นไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำเอยผักกาดขาวเอยอันนี้ก็มีหัวไชเท้านะหัวไชเท้านี่ก็มาเยอะเช่นกันนะคะ ของทางเหนือไม่เท่าไหร่ประมาณ20โลค่ะแต่ว่าอีสานเนี่ยเขามาประมาณ60ใช่ไหมใช่ไหม ไชเท้า ประมาณ อ๋อใกล้เคียงกันค่ะประมาณ 30โลก็รวมแล้วไชเท้าเนี่ยมาประมาณ50โลได้ค่ะนะคะทั้งสองภาคนะคะ อ๋อ50 70โลค่ะโอเค เมื่อกี้รวมแล้วมีทั้งอีสานมี2สายนะคะไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยโสธรนะเพราะฉะนั้นรวมแล้วไชเท้ามีประมาณ70กิโลอ่ะนี่นะเห็นไหมหัวอวบๆเลยค่ะสวยมากนะใครที่แบบ มองหา ทำต้มยำทำกิมจินะคะทำแกงจืด นะแล้วก็อีกหลากหลายเมนูนะคะนี่แบบสวยมากมากมากนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกเอ่ย พวกฟักแฟงฟักเขียว ฟักหอมรวมๆแล้วมาก็หลายกิโลเช่นกันนะคะนี่ก็สามารถมาเลือกดูได้นะคะ กวางตุ้งก็เยอะเช่นกันค่ะนะคะ กวางตุ้ง นะเผือกรอบนี้มาด้วยนะคะเดี๋ยวไปส่องดูชื่อตรงไหนแล้วไม่รู้อ่ะ แต่จะเข้าห้องเย็นเลยเดี๋ยวสัญญาณสะดุดนะตรงนี้ต้องเดี๋ยวแจ้งกันไว้ก่อนเลยว่ามีอะไรมาบ้างคร่าวๆแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวปลีนะคะหัวปลี เผือกมา36โลค่ะ นะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะอันนี้ที่เขาคัดกันนี่ก็จะเป็นพวก นี่ค่ะนี่ก็เป็นเห็นกวางตุ้งนะนี่ก็จะอะไร พวกผักกาดแมวค่ะนี่นะคะ กวางตุ้งฮ่องเต้ก็มาเยอะเช่นกันนะ แล้วก็อันนี้ค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงสลัดไปเยอะแยะมากมายนะนี่แหละค่ะให้เห็นหน้าค่าตาเขานะคะ ส่วนมากสลัดเราจะรีบเก็บเข้าห้องเย็นนะเพราะว่าเขาจะต้องแบบไหนอยู่ในความเย็นนะก็เลยได้เห็นหน้าค่าตาสวยไหมเอ่ย คือแบบเป็นหัวแบบ นี่ค่ะแล้วก็เขาห่อมาให้อย่างสวยงามเลยแหมไม่ค่อยนี่เลยค่ะ คือแบบโอ้โห สวยจริงๆโอเคสัญญาณกลับมาแล้วค่ะนะคะเป็นช่วงสัญญาณสะดุดสะดุดหน่อยนะคะโอเคเมื่อกี้ก็เราเจาะกันไปที่ตรง ผักสลัดเพราะว่ามันสวยมากจริงๆนี่ให้ดูอีกทีนะคือผักสลัดนี่แค่บางส่วนจริงๆนะมันมาทั้งหมดประมาณเป็น100 โลค่ะแล้วก็สวยมากๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบสลัดนะ จัดเลยค่ะแล้วก็มีมาหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจัดเลยนะรีบมาให้ไวนะคะแล้วก็เขามีอะไรอีกเมื่อกี้ที่เขาส่งกัน ค่ะก็ ผักที่มาเยอะนะคะอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะกะหล่ำปลีผักกาดขาวนะคะหัวไชเท้าผักสลัดพวกนี้มากันเป็นแบบเป็นประมาณเป็นร้อยร้อยโลค่ะแล้วก็สวยมาก บอกเลยนะคะสวยมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลือกกันได้เลยนะส่วนผักอื่นๆที่มานะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกผลไม้อย่างกล้วยก็มีนะคะฝรั่งก็มานะคะ นี่โปรยในมือแบบโหแบบเยอะมากเดี๋ยวเรางี้เราให้เดี๋ยวเราอ่านของทางโซน เหนือก่อนดีกว่านะที่มานะ ของโซนเหนือเนี่ยสลัดมา78โลค่ะขึ้นช่ายนี้มาน้อยๆนะแต่ว่าก็มีมาประมาณ2โลนะมะเขือพวงค่ะมีมากล้วยมาประมาณ53หวีนะมะละกอสุกนี่มาประมาณ55โล ก็หลายลูกอยู่นะเมื่อกี้ที่เห็นสวยๆนะคะแบบโหสีเหลืองทองนะฟักแม้วค่ะฟักแม้วนี่ก็ประมาณ 3-4 โลนะไม่เยอะแต่ว่าก็มีมาด้วยนะคะ มะเขือยาวนะผักกาดแมวนะแล้วก็มะเขือทั้งหลายประมาณ10กว่าโลนะกะหล่ำนี่อย่างที่บอกว่าเยอะนะประมาณ77โลนะผักกาดขาวประมาณ66โลนะพวกฟักทั้งหลายฟักแฟงฟักอะไรพวกนี้นะก็ประมาณ30โลได้นะคะ 30-40 โลนะคะ แล้วก็ ขึ้นช่ายเมื่อกี้บอก2โลไม่ใช่ค่ะประมาณ12โลค่ะมาพอดีมีมาหลายบ้านนะต้องบวกกันนิดนึงนะแล้วก็มี ส้มโอมีมาด้วยนะประมาณ16โล20โลได้ค่ะประมาณนะแล้วก็เผือกค่ะ36กิโลนะคะไชเท้านะอันนี้เฉพาะโซนเหนือนะ20โลค่ะขมิ้น10โล นะมะเขือเทศ นี่มาจากทางเพชรบูรณ์ค่ะก็ประมาณ10โลมะเขือเปราะประมาณ10กว่าโลนะคะอ๋อมะเขือเปราะจริงๆแล้วประมาณ20โลเพราะว่ามีจากหลายบ้านด้วยเหมือนกัน ส่วนโซนอีสานค่ะนะโซนอีสานเนี่ย กวางตุ้งนี่ประมาณ30โลค่ะกวางตุ้งเต้ก็มาด้วยนะกะหล่ำปลีค่ะรวมแล้วประมาณ 83 โลค่ะคะน้าค่ะอ๋อเป็นที่มาเยอะอีกอย่างหนึ่งนะคะน้านะคะก็ประมาณ60 กิโลค่ะ คะน้านี่อวบๆเลยนะ กระหล่ำดอกมีมากับเขาด้วยนะคะไม่เยอะนะคะเป็นใครชอบนี่ต้องรีบมาเลยนะ แล้วก็มีข้าวโพดมาด้วยเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะรอบนี้ประมาณ20 โลค่ะ นะ ต้นหอมมาเยอะหน่อยนะประมาณ24 โลค่ะตะไคร้ที่หายไปนานรอบนี้มาประมาณ30 กิโลนะตะไคร้นี่ทั้งแบบเอาไปทำเครื่องแกงนะจะต้มยำนะแล้วก็ของทางเรานี่ก็ใช้สำหรับทำน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าด้วยนะเป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทำน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าที่ช่วงนี้เนาะโควิดเริ่มแบบเหมือนกลับมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เช่นเคยค่ะนำน้ำสมุนไพรเจ็ดนางฟ้าเนี่ยต้มแจก บอกเลยค่ะแจกนะคะอีกเช่นเคยนะคะเรายังต้มอยู่เรื่อยๆแหละค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็น่าจะเข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ต้องการรับน้ำเจ็ดนางฟ้านะคะ ก็สามารถไปรับได้ทั้ง ยักษ์กะโจนทั้ง3สาขานะไม่ว่าจะสัมภากรบรรทัดทองแล้วก็รุ่งอรุณนะคะแล้วก็ที่ตลาดธรรมชาติได้เช่นกันค่ะ แล้วก็กลับมาเรื่องผักต่อนะผักกาดขาวของทางโซนอีสานนี่ก็34 โลค่ะ นะคะ ผักสลัดนี่ประมาณ40 โลนะคะ ไชเท้าเนี่ยประมาณ47 โล50 โลได้ค่ะ แตงกวาก็มาด้วยนะคะแตงกวาประมาณ20 โลค่ะนะแล้วก็พวกเมล็ดถั่วทั้งหลายที่ใครถามถึงนะก็ถั่วเขียวถั่วดำนะถั่วลิสงนะเข้ามาเติมให้อีกนะ เพราะว่าอันนี้เรารู้แล้วว่าคนชื่นชอบกันมากแล้วก็ติดใจนะถั่วที่ไม่ตัดแต่งพันธุกรรมแล้วก็ไม่ใช่สารเคมีนะ ค่ะก็จะมีมาเรื่อยๆมาเติมให้เรื่อยๆนะสำหรับคนที่ติดใจชื่นชอบนะคะ บัวเปลี่ยมก็มานะคะประมาณ30 โลค่ะฝรั่งประมาณ33 โลนะคะ ฟักทองนี่ก็อย่างที่เห็นนี่นะคะประมาณ100 โลค่ะ นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่มีมาเยอะนะคะไม่ว่าจะลูกเล็กลูกใหญ่มาเลือกกันตามสบายเลยค่ะ หอมใหญ่นะคะเมื่อกี้ที่เห็นในจอด้วยเหมือนกันก็ตรงนี้ หอมใหญ่นี่ของโซนอีสานนะประมาณ30 โลค่ะนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรา คร่าวๆนะสำหรับพืชผักที่เข้ามารอบนี้นะเดี๋ยวเราให้ดูรูปไปด้วยนะแล้วก็ นี่ค่ะนี่ก็มันนะมันม่วงค่ะมาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นในส่วนของห้องเย็นที่เย็นจริงๆนะแล้วก็เพราะนั้นเนี่ยสัญญาณอาจจะสะดุดอีกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเราแจ้งกันตรงนี้เลยว่านี่ราคาพืชผักที่มาในรอบนี้นะข้างในนี่ถ้าเห็นคร่าวๆกว้างๆนะจะเห็นแบบผักที่แบบโอ้โหรอส่งออกค่ะ นี่ค่ะ เยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวค่ะบอกเลยว่าผักจะมาแบบเยอะจริงๆนะแล้วก็สวยจริงๆนะคะ แล้วก็พริกค่ะก็เยอะเช่นกันพริกหนุ่มนะคะเราได้มาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการทั้งกินสดนะคะต้องการไปทำเมนูอาหารต้องการไปเก็บไว้นานๆโดยการทำเป็นพริกแห้ง ค่ะก็ที่เราให้เห็นพืชผักทั้งหลายที่ได้รับมานะคะก็อย่างที่เห็นนั่นเลยนะคะมีมาเยอะจริงๆแล้วก็รายชื่อนั่นแค่บางส่วนนะเดี๋ยวยังไงเนี่ยติดตามในเพจอีกทีเดี๋ยวเราจะลงรายชื่อรายการผักทั้งหมดนะคะจากคนปลูกทุกทุกคนทุกทุกบ้านทุกทุกสวนที่ส่งมาเพื่อให้เห็นเลยนะว่าพืชผักทั้งหลายเนี่ยราคาได้จากที่คนปลูกนะที่เป็นศิษย์ยักษ์กระโจนทั่วประเทศนะคะที่ได้ร่ำเรียนกับอาจารย์ยักษ์อาจารย์โจนะหัวหน้าเรานะคะ อาจารย์ยักษ์อาจารย์โจรแล้วก็พอไปลงมือปลูกลงมือทำที่บ้านที่สวนตัวเองเนี่ยก็ได้ผลผลิตต่างๆมามากมายนะคะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะหลังจากที่เขาแบบ เหลือพอจากการที่เรากินใช้นะทั้งหลายเนี่ยก็แบ่งปันมาให้กับคนกินในเมืองด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเนี่ยคือสิ่งที่เราแบบเขาก็กินอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะกินไปด้วยกันแล้วก็สุขภาพดีไปด้วยกันไม่ใช่สารพิษสารเคมีแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มารับไปนะคะก็ พบกันได้เลยนะคะที่ตลาดนัดธรรมชาตินะซึ่งเปิดเสาร์อาทิตย์นะคะ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะคะที่พระราม9ซอย17นะคะหรือจะเป็นที่ ยักษ์กระโจนทั้ง3สาขานะไม่ว่าจะเป็นที่ สัมมากรรามคำแหง112นะคะบรรทัดทองค่ะถนนบรรทัดทองนะคะตรงใกล้ๆโลตัสพระราม1ตรงข้ามกับสเตเดียมวันนะคะหรือว่าที่รุ่งอรุณค่ะก็อยู่ตรงหน้าโรงเรียนรุ่งอรุณนะคะเพราะเนี่ยพบเจอกันได้นะคะในเสาร์อาทิตย์นี้ค่ะของแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อนดีกว่านะคะ ไปเจอกันที่แต่ละที่ที่เราบอกไปแล้วกันค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ